โอ้ระบายสีเหรอคะ ระบายสี กินข้าวด้วยระบายสีด้วยเหรอคะ น้องพลอยกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ไก่อยู่นี่นะ
มีฮางุ่นด้วย
กับ
โอ้
มีน้ำผักด้วย
มี เอ้ามีน้ำผักด้วยเหรอคะ โอ้ กินอยู่ตรงไหนกินข้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงหน้าบ้าน
ตรงหน้าบ้านหรือหลังบ้านคะ
หลังบ้าน
ฮะ เออ อืม
พ่ออยู่นี่
ไก่ โอ้โห ระบายสีไปได้แล้วระบายสีให้พี่เยดูสิ เออ เออ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถ อืม โอ้ระบายสีเอานี่ไปทางนู้นนี่ มันบังเอออ้าวจุ่มระบายสีค่ะ ระบายเลยค่ะ